ได้ไข่ฮ้อนๆนะซื้อซอยแน่
เอาเออโอ้ย
ฮ้อน
อันนี้
สี่โมงดู
อันนี้เป็นแจ็คเฮิร์นปลากินคน
แม่นแล้ว
วาย
แต่ว่าเฮากินมันอยู่นี่นะ
บ่
อยู่บ้าน
อ่ะ มีมีอย่างสาวพัน เอาไก่นี่ก็ได้คือกันนี่ไหม ใส่ใส่ถุงเออใส่นั่นก็ อืม เดี๋ยวกินตำบ่ เอาเอาบ่ปิ้งไก่กินกับตำนี่ล่ะ เอาไอ้เสียวให้เอา เออก็ให้เจ้านั่นแหละไอ้ซื้อมาหลายปิ้งนี่เอา
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
ขอบใจขอบใจ
ฮ่าพี่น้องเลยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่สิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเองก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนาคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ตื่นมาสวยๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะพักผ่อน ยาวเติบเมื่อคืนนี่ก็โอ้เมื่อยเนาะ พักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้องเอ้ย ก็เลยอันน่ะตื่นมาแล้วก็สิหาซื้อแนวกินแนวอยากก่อนเนาะ เออ เข้าไปฝากทางหมู่บ้านวังคูนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยสิเข้าไปหาทาง น้องซันไลอีกก่อนอ่าสิเข้าไป เก็บเบิ่งเรื่องเฮือนเรื่องซ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยยังบ่แล้วบ่ทั่วอยู่ จ่ายค่าส่งค่าสร้างให้แล้วเนาะ อ่า ไป ตุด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  ยังอีละไปนะ เออ ตอนเที่ยงพอดีพี่น้องเนาะ
โอ้ยหัวหน้าเนาะ
ฮะ
หัวหน้าเนาะ
หัวหน้า
เออเห็นอยู่นี่
โอ้ยบ่แม่นหัวหน้า
ติดตามตลอด TikTok
ลูกน้องคือกันกับเจ้านี่แหละ <laughs> ติดตามอยู่บ่
ติดตาม
ขอบใจขอบใจ เอามาฝากเอามาฝากจากลูกเนี่ยเป็นยังไอ้ตุ่ม
อันนั้นพาใครลูกก็ได้
มาฝากกันด้วย <laughs> ฝากกันลูก <laughs> โอ้ย หน่วยงานเก็บกู้ระเบิดพี่น้องเอ้ย อ่า จักสิซื้อหยังไปฝากเนาะโอ้ย ปับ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 
อันนี้เป็นว่าเป็นสนาม
ข้าวปุ้นใส่น้ำ เออ ก็เป็นแต่แซ่บอยู่เลยเนาะ นี่แหละข้าวกอกข้าวกล้องเฮานี่แหละ อ่าพี่น้องเอ้ย เอ้า คือมีค่าขึ้นน้อยลงมื้อนี้
แล้วไป
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เก่าคือ อ่าคิดว่ามีค่านุ่มลงซะดอกเอาเอาให้อ้ายแหน่ห้าหกกล่องก็ได้
ต้นเท่าไหร่
กล่องสิบพัน กินหยังเฮา ข้าวกล่องนี่ก็แล้วบ่ คือบ่แล้วก็ไปพุ้น พี่น้องจักสิกินหยังเนาะแต่ละมื้อ บ่ฮู้แนวกินหิวอยู่แต่ว่าบ่จักแนวสิกิน อ้า มันอยากสดแนวร้อนๆนั่นแหละเตียงก็ลวกปากซะบะ เลยสวงวะสวงวะ อันนี้ก็ข้าวข้าวกล้องอยู่ฝั่งไทยเอิ้น ข้าวราดแกง กล่องหนึ่งสิบพันสิบห้า ซาว ซาวห้าแล้วแต่ สั่งเอาพี่น้องเนาะ อ่าก็สิตกอยู่ประมาณซาวบาทซาวห้าบาทสามสิบบาทประมาณกล่องหนึ่ง โอเคเดี๋ยวอ้ายมาเอาเด้อ อ่าไป เดี๋ยวเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย จักสิมีหยัง แนวกินแนวอยาก โอ้ยเนาะ
ไข่ดาวป่ะ
ซึบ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  อืม จะว่าคือทางนี้ย่างควันกุ้มๆอยู่
ซื้อยังซอยบ่
ซื้อหยังแน่ไข่บ่
อ่า
ได้ไข่ฮ้อนๆนะซื้อซอยแน่
เอาฮะเออโอ้ย
ฮ้อนเกินได้ฮ้อนเอาในหม้อ
<laughs> โอ้ยซั่นบ่ซั่นน่ะ โอ้ยเนาะขายแนวใดนี่
ไม่สิบพัน
ไม้สิบพัน
แม่น
อืมเอาซอยจักห้าไม้ไป
เอาอยู่นี่แล้วเนาะเอาอยู่นี่แหละก็ได้
อันนี้มันร้อนบ่
แม่น
มันร้อนแล้วข้อยมักร้อนๆ มันลวกปากใช่ปะเอาแบบกินแล้วลิ้นมาดเลยด้วยนะ อืม
เอาห้าสิบบ่
แม่นแล้ว
ซื้อยังซอย
มีหยังให้ซอยเจ้า
ซื้อยังซอยก็ได้
หวาย ปลาหยังนี่น่ะ
ปลาจิ๋มค่ะ
ฮะ
ปลาจิ้มแซ่บได้
ปลาจิม อยู่บ้านเรามีบ่
บ่มีบ้านเจ้ามีแต่บ้านข้อย
คือบ่มีเนาะ เออ มันมันอยู่ทางเซโปนเนาะ
แม่น มันอยู่ทางเวียดเด้มันไกลเซโปนเด้
เอ้าปลาเวียดบ่อันนี้น่ะ
แม่นแต่แซ่บได้อ้าย
แม่นบ่ อันนี้
ซื้อไปสิมึงดู
อันนี้บ่จักเขาเอิ้นปลากินคนน่ะ
แม่นแล้ว
วาย
แต่ว่าเรากินมันอยู่นี่น่ะ
บ่
อยู่บ้านมันแล้วมันกินเขากินคน
เอ อ เอาอยู่พุ่นน่ะมันกินคนอีหลีบ่ ฮะ
บ่รู้คือกัน แต่ตัวเราปิ้งนี่บ่กินมีแต่เรากินมัน
ตาย ย้านเด้
ซื้อไปสิมึงดูเผื่อติดใจมื้อหน้ามาซื้อซอย
บ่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 ปลากินคนไผสิกล้า
ข้าวได้บ่เอาบ่
ฮะ
ข้าว
ข้าวเหนียวบ่ข้าวเหนียวบ่พะจ๊ะ ฮะ เออกับไข่กับปิ้งมันแหละ ข้าวเหนียวก็ได้เนาะ เออเอาปิ้งซอยก็ได้ไหม สิเอาปิ้งซอย โอ้จักโลเลยเหรอ ผายสิกินกระดกกระเดียเจ้าก็ได้ เออเบิ่งก่อน ชาวพันธุ์ให้ข่อยเบิ่งดู มันประมาณส่ำใด
กลัวเด้ชิ้นแห้งเด้อ้าย
เท่าไรเท่าไรนะ
สามสิบ
สามสิบเอาซอยจักห้าสิบ ชิ้นแห้งเด้
ชิ้นแห้งมัดสาว
มัดสาวอันนี้ได้ใช่ไหม
คือกัน
ปิ้งละสาวบ่
แม่น
บ่เอาดอกมันมัน ย่านตุ้ย ย่านตุ้ย บ่ทันแล้ว ตุ้ยเรียบร้อยแล้วอ้าว พอแล้วมั้งเนาะ พอแล้วไปกินหลายปานนั้น เออ จูบใคร ไปพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่บ่ไข่เจ้า เจ้า บ่แซ่บก็ส่งคืนเด้อ โอเค ส่งคืนได้แต่บ่ส่งเงินคืนแล้ววะ อุ้ยปลากินคนย้านเด้ แม่นดีแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ซุปของแห้งนี่ล่ะ เพื่อไม่กินอันเนี้ย
จักสิเอาไปสั่งบาดนี่ พอละออกไปนอกพุ่นแล้วปะ <laughs> เปิดบ่ <laughs> ข่อยซะข่อยให้น้องข่อยเปิดกล้องพี่ อ่าฮะ
บ่เอาบ่อันนี้นะ อ้อมนี่บ่เอาบ่นี่นะอ้อมมาพักนี่เธอส่งสิบพัน
อิหยังคืออิหยัง อันนี้คือหยัง
ต้มไก่
ธงเท่าไหร่
สิบพัน
อืมเอาสองธงก็ได้เอาเอา
บ่เลยเนาะสองถุงเนาะ
เอาโอเค พอแล้วมั้ง เอา โพดแล้ว ฮะ ปิ้งไก่ไม่เท่าไหร่ยาย สิบพัน สองไม้เช้าได้อยู่บ่ ได้อยู่เออคือใจดีแท้ เออเป็นแต่เสพเลยเนาะ หืม สองสามเอาสามก็ได้มั้ย เออ
สมพักเด้
อืมพอแล้ว อ่าโอ้โอ้โอ้พอแล้วจ้า เบิ่งนี่เฮาสิบ่มีมือถือแล้ว หืม
ขอบนะขอบใจ
โอ้ย บ่ น่ะในซื้อซอยผู้สาวอีกแล้ว เออมันก็ซอยเบิดกูคนเลยนี่เนาะเอามาซะ อ่ะ มีมีหยังสามพัน เอาไก่นี่ก็ได้คือกันนี่มะ มาใส่ใส่ถุงเออใส่นั่นก็ อืม โดย พอแล้วบ่ไหวแล้ว
โอ้ยซื้อซอยนี่ก็ไข่เค็มเนี่ยเอ้ย
ฮะ
ซอยสิบพัน
นะ
ไข่เค็มโอ้ยข้อยย้านเป็นโรคไต
นี่ลาบหมูนี่
ฮะฮะ
ลาบหมู
อ่าเนาะ ข่อยล้มหัวฟาดพื้นเจ้ารับผิดชอบข่อยรถ
เอาเป็นหัวเลยแหละ เอาเอาเป็น
<laughs> ไอ้หยังละบาดนี่
ลาบหมู ลาบหมู
ลาบหมู
จ้ะ
โอ้ยเอาซะเอา มา โพดแล้วแหละอันนี้
มาได้นี่นะ
อย่างละถุงเออเอาซอยคนละสองถุงไป มีหยังน่ะ
ไข่เค็ม
มันไข่เค็มกันเอาเมาก็เว้าอยู่ย่านเป็นโรคไตเจ้าก็ยังเอาให้ข่อยอยู่
เอาบ่ลาบ
เอานั่นมาอีกถุงหนึงอ่ะเออถุงหนึงอืม
โอ้ยขอบใจไอ้เอ้ย
โพดโพ อ่ะ อะไรของเราเลยก็ได้เท่าไหร่
สามสิบสามสิบหกสิบ
นี่เองบอกให้
อืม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 
ซอยเนาะเอาผู้นึงพยาเชียร์เจอผู้นึง
เนาะ
เออนางนี่ได้ไปสี่สิบนาง
ตายแล้ว เพิ่นบ่ได้ย้านเสียใจเฮาจักดิ
มามาเอาไปสี่สิบนะ
เจอพอตื้อก็ไม่ตื้อเนาะ
บ่ได้จักว่าเฮามีเงินบ่มี ซื้ออย่างเดียว
จ่ายหักไปเลย
โอ้ยโพดโพ
เป็นห้าสิบเอามาไม่จะจะได้ยังเอาให้ไปเออเอาไป
โดย
ใจหลายๆเด้อ
โอ้ย แล้วละบอกคุณน้อง เท่าไหร่บาทนี่ เอาหนังสือนี่ มันจะเกินเลยนี่ มันจะเกินกำลังล่ะ หกสิบพัน หกสิบพัน เอาใบ ใบนี้ก็ได้อะ อึ๊บ โอเค อ่าตัวพี่น้องเจ้ สิได้เพื่อสิได้เข้าหมู่บ้านก็ลุ่มพุ่มพัว เนาะ มีของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย บ่มีก็บ่ได้เนาะ อ่าบ่มีก็ บ่คือพี่น้องเอ้ย ไปเยี่ยมไปยามก็ เราต้องมีของฝากของต้อนเพิ่น อ่าตัว อากาศก็ร้อนคือเก่าเมื่อวานนี่ไคนี่ ฝนอยากตกแหน่จักหน่อย
แม่นเลย
โอ้ยไป เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เต็มไม้เต็มมือไป เดินทางต่อ โดย โดยไปฝากพี่ฝากน้องแล้วเจ้าของบ่ได้กินดอก อ่า เจ้าของอดเอาก็พอ ไป อึบอึบอึบ ขอทางนี่เด้อ พี่น้องป้องปาย โอ้พี่น้องเอ้ยใกล้ช่วงสงกรานต์กับแป้งมาแล้ว <laughs> จัดจังแอบบ่ให้น้องมิ ไปบายแก้มชาวสวรรค์
อร่อย
พากันกินอย่างเด้เนาะเป็นแต่แซ่บแต่นัวแท้
ยังบ่
หึกินตำบ่เอาเอาบ่ปิ้งไก่กินกับตำนี่ล่ะ เอาอ้ายเชียวให้เอา
ค่อยๆ
เออก็ให้เจ้านั่นแหละอ้ายซื้อมาหลายปิ้งนี่เอา
ขอบใจเด้อ
โอ้ย
ขอบใจขอบใจ
<laughs> เคยซื้อเสื้อผ้าน้ำเพิ่นพี่น้องเลย ฮะเออมื้อหน้าเด้อมื้อหน้าเด้อยายเด้อ เออเงินเบิดแล้วเฮ็ดได้ไร อ่า ใครก็อยากซอย อ้าจ้า ไปพี่น้องไอ้บ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง ไป เมือง <laughs> เมืองว่ะ ไปบ้านบางคูนพี่น้องไอ้เนาะอ่าก็บ่ใกล้บ่ไกลนี่แหละพี่น้องไอ้ก็สิเข้าไปดำเนินการเรื่อง อ่าเฮือนน้องสันไลให้มันแล้วให้มันทั่วเนาะก็ซื้อของฝากของต้อน ถ้าบ่มีของฝากของต้อนก็บ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเพราะว่าเราไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือไปบ่ได้หากินได้ยากพี่น้องเอ้ยเนาะมันเป็นสินน้ำใจของไทเฮา ไปเดินทางก่อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยที่ติดตามรับชมเนาะโดยตลอดมา และก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเอาอีกสองมื้อพี่น้องเอ้ยเพลงใหม่สิปล่อยแล้วฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อเนาะไป